พี่ลีโอเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ขุดได้กี่หลุมแล้วนะพี่ลีโอ
สอง
สองหลุมเองเหรอ แล้วพี่อาร์ได้กี่หลุมลูก
หลุมเดียว เอ้ยสองครึ่ง
อ๋อสองครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งผมเป็นคนทำ
พี่อาร์ตรงนี้ปลูกอันนี้นะลูก หลุมนี้ปลูกมะม่วง เอาวางไว้ก่อนลูกเอาวางไว้ก่อน นั่นแหละ เห็นไหมรู้ไหมว่าเอาลึกๆด้วยลูก
ลึกอยู่เนี่ย
ครับ
ดูได้เลยเจ็บหนึ่ง
นี่แหละเขาเรียกว่าชาวนาชาวไร่เข้าใจไหมลูก
ก็หนุกดีอ่ะ
เอาละสองคนนั้นจะอยู่ตรงนั้นละ เอาให้ได้หลุมนะสองคนนั้นนะช่วยกัน
<laughs>
พี่ อาให้น้องสองคนนั้นอยู่ตรงนั้นละเอาให้ช่วยกันสองคนนะลูก จะต้องได้หลุมหนึ่งด้วยแอนนาระวังอยู่ท้ายจอบนะลูก
พีทระวังเท้าหาย ระวังเท้าหาย